สวัสดีครับ กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับในส่วนของตัวคลิปนี้อันมีตัวรถกระบะตอนเดียวเข้าใหม่อีกหนึ่งรุ่นมาแนะนำและก็รีวิวให้คุณลูกค้าได้รับชมกันแต่หลายๆคนหรือว่าพี่ๆหลายๆท่านน่าจะเคยเห็นตัวนี้กันเยอะแล้วหรือว่าติดตามกันบ่อยแล้วนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะฮะเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับและก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ ออโต้นะครับตรงนี้อันขอขอบพระคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลยนะครับเรามาเริ่มดูตัวรถกันดีกว่าครับ ในส่วนของตัวคลิปนี้ก็จะเป็น TOYOTA HILUX REVO สองจุดสี่ ตัว J Manual รถปี สองพันสิบหก นะฮะตัวรุ่นนี้อันไลฟ์บ่อยอันทำคลิปบ่อยอันโปรโมทบ่อยอันบอกคุณลูกค้าหมดทุกอย่างและก็ได้ของหมดทุกอย่างนะครับตัวรุ่นนี้เนี่ยถือว่าเป็นรถกระบะตอนเดียวอีกคันหนึ่งอีกแบรนด์หนึ่งอีกยี่ห้อหนึ่งที่มียอดขายที่ดีมาตลอดนะฮะไม่ว่าจะเป็นในช่วงของปีที่แล้วหรือว่าปีนี้หรือว่าปีก่อนหน้านี้นะครับบอกเลยว่ามันเป็นตัวรุ่นที่มีการนิยมที่สูงมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวราคาสภาพรถของแต่ง จดทะเบียนลงเล่ม แล้วก็ในเรื่องของตัวโปรโมชั่นเสริมที่คุณลูกค้าจะได้กลับบ้านไป นะฮะเดี๋ยวเราลองมาดูรายละเอียดของตัวรถด้านหน้ากันก่อนนะครับสีขาวเดิมโรงงานรถสวยไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายตรงนี้ไม่มีแน่นอนเรารับประกันในเรื่องของตัวคุณภาพไม่มีหรอกครับรถหัวเดียวนะฮะเราคัดรถไม่สวยมาขายเราคัดรถไม่ดีมาขายคุณลูกค้าใช้ไปวันหนึ่งสองวันซ่อมทีหนึ่งแบบนี้เจ้าหรอครับก็ไม่ได้นะฮะตรงนี้เชื่อมั่นได้เลยนะฮะในส่วนของตัวรถแบรนด์ปฏิพัทธ์ออโต้ของเราคุณลูกค้าได้รถสวยกลับบ้านแน่นอนนะฮะเชื่อใจอ่านได้ในส่วนตรงนี้นะฮะเพราะว่าอ่านบอกรายละเอียดของตัวรถแบบครบถ้วนในเรื่องของตัวการรีวิวหรือว่าจะเป็นในเรื่องของตัวการอัปเดตหรือว่าจะเป็นคุณลูกค้าท่านอื่นที่เขารับรถจากทางร้านของเราไปเชื่อมั่นตรงนี้ของเราได้เลยนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดคุณลูกค้าซื้อไปแล้วหรือว่ารับรถไปแล้วนะครับแล้วเจอเรื่องอย่างที่อ่านพูดมาเมื่อกี้นี้เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนแถมค่าตกใจกับคุณลูกค้ากลับบ้านไปด้วยนะครับทำไมตัวรุ่นนี้ถึงมีเยอะทำไมตัวรุ่นนี้ถึงขายดีทำไมตัวรุ่นนี้ถึงมีให้คุณลูกค้าเลือกแบบมากมายนะครับคลิปนี้เนี่ยอันจะบอกรายละเอียดแบบให้มันครบถ้วนให้ได้มากที่สุดนะฮะแล้วก็อธิบายคุณลูกค้าเข้าใจให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่ถ้าเกิดดูจบแล้วยังไม่เข้าใจอีกนะฮะก็โทรได้เลยนะครับที่เบอร์ใต้ล่างคลิปนี้นะครับส่วนของตัวรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นตัวหน้า เอ หนึ่ง นะครับ Revo จะมีหลายหน้านะฮะ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ สี่ อันนี้คือ เอ หนึ่ง ดำด้านนะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบหน้านี้แปลงใส่ล็อกโคหรือว่าตัวหน้า เอ สี่ ได้ไหม ได้เลยไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่ว่ามันจะมีการเก็บส่วนต่างเพิ่มเติมเป็นราคาที่พี่ๆหลายๆคนหรือว่าคุณลูกค้าคุณผู้ชมทุกคนยอมรับได้อยู่แล้วแน่นอนนะครับไฟหน้าเดิมโรงงานตัวหลอดไส้ฮาโลเจนนะฮะตัดหมอกยังไม่มีไม่ต้องซีเรียสใส่เพิ่มเติมได้ไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะครับต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องกันสักนิดนึงนะฮะ เครื่องบล็อกนี้เนี่ยนะฮะจะเป็นตัว จี ดี Gen หนึ่ง นะครับ สอง จี ดี ขีด เอฟ ที วี สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซี ส่วนของตัวกำลังเนี่ยให้กำลังสูงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ส่วนแรงบิดสูงสุดนะครับจะอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตรนะฮะถือว่าเยอะพอสมควรนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวเครื่องใหม่บล็อกใหม่เปลี่ยนจากขุมกำลัง เค ดี มาเป็น จี ดี นะครับแน่นอนว่าระบบหลายๆอย่างเพิ่มเติมขึ้นมาเยอะมากนะฮะอย่างเช่นหัวเดียวของ Revo เอ บี เอส มีให้นะฮะเครื่องเดิมนะครับคันหน้าแก้มข้างเม็ดอาร์คตะเข็บต่างๆแผ่นพงแผ่นเพจตัวติ๊กเกอร์มอกหรือว่าแผ่นกันความร้อนใต้ฝาโปร่งสวยเนียนทุกจุด ไม่ต้องคิดอะไรกันเยอะเลยครับถ้าเกิดได้ไปนี่ก็ถือว่ามีแต่คุ้มกับคุ้มนะฮะหรือว่าคุณลูกค้าอยากจะเอาตัวรุ่นนี้เปรียบเทียบกับป้ายแดงนะฮะหลายๆคนเนี่ยอันเห็นนะครับมีในคอมเมนต์ใน YouTube ของเราเนี่ยบอกว่าเฮ้ยโอ้โหลดราคาแพงลดราคาเกือบเท่าป้ายแดงเลยลองมาดูสภาพก่อนไหมครับถ้าเกิดไม่สวยจริงถ้าเกิดไม่ดีจริง นะฮะเราไม่กล้าเอามาขายให้คุณลูกค้าได้ดูกันแน่นอนหรือว่าเอามาทำรีวิวให้คุณลูกค้าได้รับชมกันแน่นอนอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดคุณลูกค้าบอกว่าคันนี้แพง ราคามาต่อรองได้นะฮะ ราคามาต่อรองได้แต่สิ่งที่คุณลูกค้าจะได้กลับบ้านไปอ่ะมีอะไรบ้าง นะฮะแม็กก็ได้ตู้ก็ได้จดทะเบียนลงเล่มก็ได้ไม่ชอบตู้เปลี่ยนเป็นข้อก็ได้แม็กก็เลือกลายได้ยางก็เลือกซีรีส์ได้โอ้โห มันไม่มีใครแล้วครับที่จะให้เยอะเท่ากับที่เราให้กับคุณลูกค้าอันนี้อันเรียนให้ทราบตามตรงเลยนะฮะนี่คือเรื่องจริงนะครับหลายๆอย่างสิ่งไหนที่เราสามารถมอบให้กับคุณลูกค้าได้ตรงนี้เราให้หมดทุกอย่างไม่มีกั๊กไม่มีเก็บไว้แน่นอนไม่ต้องเป็นห่วงเลยเรายินดีบริการเต็มที่นะครับเท่าที่เราสามารถที่จะทำให้กับคุณลูกค้าได้ดีที่สุดแล้วนะฮะเดี๋ยวมาดูในส่วนตัวด้านข้างกันบ้างนะฮะ ช่วงนี้ก็กำลังจะเข้าใกล้เทศกาลสงกรานต์แล้วนะฮะอันก็เป็นฮาวายแล้วนะครับเป็นตัวเสื้อสับปะรดหรือว่าใครมีเสื้อแบบไหนอยากให้ใส่ในช่วงของสงกรานต์ก็แนะนำหมันเพิ่มเติมเข้ามาได้เดี๋ยวอันจัดการให้นะครับส่วนของตัวล้อเนี่ยอันนี้เบิกใหม่ให้เลย อาร์ อี สามสิบ ขอบสิบแปดนะครับรัดด้วยยางสองหกห้า สี่สิบอ่าอ่า สองหกห้า สี่สิบนะฮะ ซีรีส์นี้ดีนะครับยางใหม่นะฮะแล้วก็แม็กใหม่นะครับ อาร์ พี เอฟ วัน ลายนี้สวยนะฮะเพราะว่ามันจะเป็นตัวที่มีออฟขึ้นมาหน่อยนะครับปกติเนี่ยออฟมันจะนิดเดียวอันนั้นเนี่ยมันก็แล้วแต่ความชอบด้วยบางคนชอบแบบก้านเต็มซุ้มอะไรแบบนี้นะครับเราก็ไม่ว่ากันอยู่แล้วมันก็มีตัวเลือกให้แต่ถ้าเกิดรถมันมีออฟมากกว่าเนี่ยแน่นอนไม่ว่าจะเป็นทั้ง อีซูซุหรือว่าโตโยต้าแม็กมีออฟหน่อยเนี่ยมีมิติกันหมดทุกคันนะครับรถปีเก่าปีใหม่แบบนี้เนี่ยคือเราไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกับมันเยอะหรอกนะครับมันอยู่ที่ ตัวสภาพของตัวรถนะฮะแล้วก็ในเรื่องของตัวการแต่งและก็ความชอบส่วนบุคคลที่เหลือเนี่ยยังไงน่าใช้เหมือนกันหมดอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไฟเดียวนี่อยู่ตรงแก้มข้างนะฮะใส่ตู้ให้แล้วเรียบร้อย สวยกริบนะครับตู้มือหนึ่งเบิกให้ใหม่นะฮะความสูงก็อยู่ที่สองเมตรสิบส่วนใหญ่ตอนนี้เนี่ยตัวตู้นะฮะจะอยู่ที่สองเมตรสิบหมดเพราะว่าหลายๆบริษัทหลายๆซับหลายๆคลังชนคลังพวกนี้เนี่ยคือเขาจะกำหนดความสูงอยู่ที่สองเมตรสิบซะเป็นส่วนมากแต่ถ้าเกิดบางที่เป็นตัวเมตรแปดสิบหรือว่าสองเมตรตรงนี้เราก็มีปรับเปลี่ยนให้กับคุณลูกค้าได้ทันทีเลยนะฮะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ตัวล้อหลังก็เช่นเดียวกันนะฮะก็จะเป็นตัว อาร์ อี เหมือนกันนะฮะยางสวยมากนะครับตรงนี้ เป็นตัวยางใหม่ทั้งสี่วงเลยนะฮะคุณลูกค้าเราเบิกให้นะครับก็อย่างที่ผมบอกว่าตัว อาร์ อี ถ้าเกิดไม่มีออฟแบบนี้เนี่ยตัวรถมีมิติดูสวยดูหล่อขึ้นมาเยอะมากที่สุดนะครับในส่วนของตัวรถก็จะประมาณนี้นะฮะด้านทงด้านท้ายอะไรต่างๆแบบนี้ตัวตรงตัวตู้ภายนงภายในทุกอย่างเดิมๆหมดนะครับเราไม่ต้องไปเน้นในเรื่องของตัวเวลาที่มันเยอะมากเราเน้นในเรื่องของตัวรายละเอียดแล้วก็ความเข้าใจเนื้อหาที่คุณลูกค้าจะได้กลับบ้านไปนะครับนี่คือในราคาเดียว สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ย้ำนะฮะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และก็ตอนนี้เนี่ยคือหลายๆธนาคารหรือว่าหลายๆไฟแนนซ์เนี่ยนะครับเขามีการโอบอุ้มแล้วก็เอื้อหนุนเราได้ดีในเรื่องของตัวยอดกู้นะครับถ้าเกิดคุณลูกค้ามีเครดิตเนี่ยถามว่าต้องใช้เงินออกรถไหมไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะฮะแม้แต่บาทเดียวแต่ถ้าเกิดไม่มีเครดิตเดี๋ยวเรามาคุยกันเพิ่มเติมหน้าร้านอีกทีหนึ่งนะครับคราวนี้มันมีตัวโปรเสริมขึ้นมาครับมีอะไรบ้างเนี่ยจะบอกให้ฟังนะฮะอย่างแรกเลยฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับฟรีค่าจัดค่าโอนอันนี้คือลำดับที่หนึ่งส่วนลำดับที่สอง แจกเงินกลับบ้าน ห้าพัน บาท แจกเงินกลับบ้าน ห้าพัน บาทลำดับที่สามสุดท้ายนะฮะลูกค้าขับฟรี สี่สิบห้า วันนะครับตรงนี้หลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยออกรถแล้วต้องผ่อนเลยหรือเปล่าออกรถแล้วผมต้องเสียค่างวดเลยหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ มันจะยืดระยะเวลาออกไปอีกประมาณเดือนครึ่งนะฮะหรือว่าเดือนนึงกับอีกสิบวันก็สี่สิบห้าวันนับตั้งแต่วันที่คุณลูกค้าออกรถจากทางร้านของเราไปวันนั้นคือนับได้เลยว่าเป็นวันที่หนึ่งนะฮะฟรีค่าจัดค่าโอนแจกเงินกลับบ้าน ห้าพัน ขับฟรีอีกสี่สิบห้าวันทุกอย่างได้ครบเหมือนเดิมไม่ใช่ว่าฟรีค่าจัดค่าโอนแล้วไม่ได้ล้อแม็กไม่ถูกต้องนะฮะได้เหมือนเดิมหมดทุกอย่างนะครับนี่คือในส่วนของตัวรายละเอียดของตัวรถรุ่นนี้รีโวเรามีให้เลือกเยอะไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องกลัวแล้วแต่ละคันเป็นตัวเซ็ตไมล์น้อยทั้งนั้นเลยนะครับอาทิอย่างเช่นตัวคันนี้เนี่ย สี่หมื่น โล ปีสิบหกไมล์แท้เช็คศูนย์ได้เลยนะฮะหลายๆอย่างคุณลูกค้ามาตรวจสอบได้หรือว่าจะเข้ามาดูตัวที่ร้านก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวเรามาทดลองขับไปพร้อมๆกันนะครับอันอยากให้ได้รถดีๆอันอยากให้ได้รถสวยๆอันอยากให้ได้ในส่วนของตัวโปรตรงนี้ที่มันคุ้มครบจบภายในร้านเดียว ตรงนี้ถือว่าเป็นตัวสโลแกนสำคัญนะฮะเพราะว่ารถตอนเดียวเนี่ยถือว่าเป็นตัว signature หรือว่าขึ้นหน้าขึ้นตาของทางร้านปฏิพัทธ์ออโต้ไปแล้วเรียบร้อยทั้งตัวเพลาเดิมและก็เพลาลอยนะครับแต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าลองดูแล้วว่าโตโยต้าเราไม่ชอบเราไม่อินเราไม่ถูกใจอยากได้เป็นตัวอีซูแทนได้ไหมแต่ต้องการเป็นตัวทรงรถแบบนี้เลยได้นะฮะมีให้เลือกครบ สองจุดสี่ สองจุดแปด หนึ่งจุดเก้า สองจุดห้า เครื่อง สามพัน นะครับมันขึ้นอยู่ที่การใช้งานกับความชอบส่วนตัวล้วนๆเลยนะฮะใครสนใจไงรีบติดต่อเข้ามาได้เลยมันมีเยอะก็จริงนะครับแต่ยังไงมันก็ต้องมีวันหมดอยู่แล้วตรงนี้ถ้าเกิดตัวรถมันเพิ่งเข้ามาสดๆใหม่ๆเนี่ยเหมือนกับตัวเรากินขนมปังแหละนะครับเราก็อยากกินอุ่นๆร้อนๆนะฮะเราก็ไปเอาออกจากเตาเพิ่งมาเลยนะครับเหมือนการรถเช่นเดียวกันอารมณ์ประมาณนี้เลยนะครับถ้าเกิดเราอยากได้ความอุ่นหน่อยอยากได้ตัวเลือกที่มันเยอะหน่อยอยากได้ให้มันหลากหลายหน่อยเข้ามาก่อน นะครับแล้วก็มาจิ้มเอาได้เลยว่าคันนี้นะคันนี้นะคันนี้นะหรือว่าจะเปรียบเทียบทั้งอีซูด้วยหรือว่ารีโวด้วยอันนี้ก็แล้วแต่ไม่ว่ากันนะครับแต่ยังไงเนี่ยตัวรถตอนนี้เนี่ย ต้นเดือนเมษาแบบนี้คือมันยังมีให้เลือกเยอะอยู่ต้องรีบเข้ามาต้องรีบมาจัดต้องรีบมาจองต้องรีบมาจัดไฟแนนซ์นะครับไม่ว่าจะอยู่ในกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดตรงนี้ออกได้ทุกอาชีพขอเพียงแค่มีอาชีพที่สามารถตรวจสอบได้และก็รายได้ที่ชัดเจนแค่นั้นเองที่เหลือขาดเอกสารตรงไหนยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับในส่วนของตัวคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะรายละเอียดแบบครบถ้วนนะครับอันนี้คืออันบอกเลยนะว่ารายละเอียดครบถ้วนถ้าเกิดตรงไหนที่อันพูดไปแล้วหรือว่าเอ่ยไปแล้วในคลิปนี้คุณลูกค้ายังไม่เข้าใจคุณลูกค้ายังไม่เก็ตคุณลูกค้ายังไม่ทราบในเรื่องของตัวตรงนี้แบบละเอียดอีกนิดนึงโทรได้เลยครับเบอร์ใต้ล่างคลิปนี้เท่านั้นเบอร์อื่นไม่ต้องไปโทรโทรเบอร์นี้เท่านั้นนะครับสำหรับคลิปนี้แต่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะฮะและก็ช่อง YouTube ของเรานะครับเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด Subscribe นะฮะแล้วเดี๋ยวจะได้มีคลิปมารีวิวรถสวยๆแบบนี้ให้คุณลูกค้าได้รับชมอีกเรื่อยๆแน่นอนนะครับส่วนสำหรับคลิปหน้าเป็นรถรุ่นอะไรนั้นเดี๋ยวเราลองมาติดตามดูกันได้หรือว่าพี่ๆท่านใดเพื่อนๆท่านใดหรือว่าคุณผู้ชมท่านใดอยากดูรถรุ่นไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาจัดทำให้นะครับมีอะไรพูดคุยกันมีอะไรคอมเมนต์ได้มีอะไรบอกได้อยากได้ตรงไหนบอกอยากได้แม็กไลไหนบอกเดี๋ยวจัดการให้นะครับอาชีพอะไรรายได้ต่อเดือนเท่าไหร่ถ้าเกิดรายได้ไม่พอต้องใช้คนค้ำหรือว่าคนกู้ร่วมไหมอันนี้เราก็มาคุยกันอีกทีหนึ่งนะฮะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ากลับมาเจอกันใหม่ครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ